สบายดีทุกคนหนุ่มเก่งกับซองอลิสาสาวน้อยเมงจั่งเนาะมื่อน,นี้อลิสากับซพาทุกคนมาเฮ็ดเข่าปิ้งหรือว่าคนไทยกันว่าข้าวจีเนาะอืมแต่ว่าคนข,ขั้นเป็นคุณล้วก็วคือข้าวจีก็จะเป็นข้าวจีแบบนี้เนาะแต่ว่าคนไทยฮานจะเป็นอีกแบบหนึง่งก็คือเข่าจีของเขาเจ้าก็จะเป็นข้าวปิ้งของลาวนนาเนาะอี่เนาะเมื่อนี้วานจะใส์ใครเป็ด่ยนตกเงินบอกไกลพาจะใส์คใครไก่เนาะเราจะเฮ็ดเป็นอ่าอย่างก็ ไข่ทากับข้าวกันะเมื่อกี้เห็ตุผลนั้นเป็นอไรอึ๊บขัดใส่มันแยกเดี๋ยวมันจะแบบแยกแยกอุ้ยไข่มาอันนึงที่ซ้านไม่เห็นมันอมเอาเบิ้งไม่ไข่มันอันนั้นดินี่มีเบิ้งสูตรอ่ะจาก,ก,จย,กายูทูบเนาะเขาจะจะแยกไข่แต่ว่าคนจริงบขาแยกกิดได้ลเลยแยกกิดได้อุ้ย ทำไมมันเปื้อนจังเลยอ่ะเราจะได้แบบนี้ไขเหลือออกมาต้งหากระนองนี่เจะเป็นยังไงเราจะมาป่วนด้วยเออเต้งนัวชิลโรนใส่ลา่เชฟหลายเชหน่อยเชฟหน่อยใส่ลายคงลนวย ห่วงไม่จันกันนี้หรอเออหน่อโน่อ,นอ,อืมอันนี้คือเกลืออ่ะก็ฝูนิค่ะนี่กับเสือวันนี้จะมาใส่มักเพชนะทุกคนอ่าจะบลใส่หลายปันใดเดี<อ>๋ยวมันกับอันนั้น<อ>หรมัเพชดบาอะไก่อนมักเพชนิ โอเค2ฝีหน้านี่ก็ใส่ตู้นี่เนาะเสียดายเฮาก็เลยแบบใส่เลยอันนี้คือเงี้ยก็ได้เง คือพายักษงแบบใดกอะแล้วไปต่ามใจมกักเนาะหรือว่าพายักษ์ใส่ปลาแดดได้เนาะคือสมหรัอลนะิสาเนี่ยใส่ปลาแดดเสร็จทาปลาแดกอร่อยทุกคนก็คือหน้าตาไข่ของโบม้ว่ามันจะได้บโแหละกระถาติดตามันมันจะหน้าตาออกมาเป็นเจดีย์เราจะไปใส่กับขา้าวออกมากับนึ่งเอ้ยทุกคนเขาจะแบบปั้นๆแล้วกับ ปิ้งก่อนน่อยหนึง่งนนี้าสาวโมโหกันเลยว่าเออไข่ขอ,อันนี้เขาลอง,ลงอน้าสาวเคยบ่เคยเห็ดปะบ่กบอกให้มันแบบอันนั้นหน่อยหนึ่งขาจะว่าปิ้งกันวันนี้เซื้อแต่บ่เคยเห็ดเคยกินแต่ขา้าวตีใบเต๋อก็คือว่าบ่ได้ใส่ไข่อันนี้สุดในเมืองอันนี้แบบจุ่มเลยนะสาวนะบ่ฟ้าพี่โบ่ฟ้าพี่ได้อยู่แกบตัวโบฟ้าพี่มั้ง ข้าวเรองเดี๋ยวเราจะไปเอาข้าวอิมมาริซะไปเอาข้าวแล้วก็มีหมูปิ้งนะมีน้อยเครียดเลยฮะเนาะหมูปิ้งอันสำลีพูดเลยไหมจังเรนทงซีฟีะเขาจะมาปิ้งกินกับอันนี้เป็นข้าวแรงเลยน้าสาวว่ากินวะเดี๋ยวซีซีน้อยหน่อยเนึ่สาวข้าวปิ้งนี่คืองามแท้นอ๋องามกระดิ่งกระด้ออิลี่อิล่อมีน้อยมาปิ้งซอยนะ บแบบระวังแบบเพชรกินเต่เในอบุคือกันจับเทือคิดว่าแบบมันจะเซฟ็งกตอนอที่ขเขาจ้าขายแ,แต่มันบุคือเลยแสดงว่ามือเรายังไม่มีสีใช่ไหมลูกต้อ,อต้องเอาสีมาใส่มือ

กินอันนี้มาประมาณสองสาสองปีแล้วเกือบปี 2, ปีครึ่งนี่แหละเพราะว่าตัง้งแต่แบบพบักุังเฮียบก็ไม่ได้กินเลยเนาะเพราะว่าแบบคิดฮอดต่เขาปิ้งหลังุังเฮยียบเซฟไม้เท่าไหร่สอง0ันเออสามไม้ห้าบะหมี่แขมคข่เนาะมึงขาไปจับได้สุดที่ ไปอันนั้นซิมก่อนนะสุกแล้วอะเดี๋ยวซิมก่อนสุกแล้วอะหันออร่อยมากเลยเอาะอันนี้กะอันนั้นโตแซ่บบอเป็นอะไรถับจอยยกโปูได้ไหมยกโปูเนี่ยเบืองนี้เราจะแบบอันนี้ปิ้งๆให้มันอันนั้นก่อนแบบเวลาใส่ไข่มันจังบเปื่อย อกาศเย็นๆแบบนี้เนาะกลิ่นกลิ่นเขาปิ้งหน้าหน้าเต่าทานเฮ้ยอันนี้คือสีสมบูรณ์นะสองต่อต่อปิ้งนี่แน่เดี๋ยวอเมซิสเตย์มันมีสีมืดนะเฮากะอันใส่อีกบาทหนึ่งไข่หันใส่เพื่รนี่ปิ้งเองข้อจูบอยู่เขาจิไปพ่นสีแล้วเข้าต้องอันนั้นไปเรียกกัให้ไม่เท่าอันมาเข้าไว้ให้เหรอมาเข้าหนึ่งเข้าให้บอกไม่เท่ามาเข้าให้อยู่นี่บ่มีบอลหนึ่งเข้า บริเฮ็ดอันบริกลิ่นข้าวเหนียวบวมีข้าวมีเด็กจิบิ๊กหาแม่น้ำสาเล็กคือบัลลุมอะค่ะโอ้สีสันน่ากินมากเลยจอยจว่าหิวเฮงจนบิดไปยังเป็นอย่างเนี้ยเขาถ่ายรูปโดดตั้งเลยโอ้ยยานกองเนี่ยเขาเป็นนางเอกว่างามว่ะไม่กลัวอะไรใช่ไหมเอาแล้วหลบเหี้ยมาถ่ายปกคลิปดิ เอาเอาไม้ขึ้นมาไม้หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองจังผู้สาวนี่กับโบเห็นหน้าเนาะอุ้ยอันนี้ได้แล้วว่โบปิงอีกปิงอีรอลิสาดดิบน้ยๆดิพวไข่ยังกระสุกทางในมันยังอันนั้นดิบเน้นๆรอดวะไข่เข้าในหลเราว่าแม,ม่เอาอป,อาปกาดมา ไปเอาปเด็ดมาเออไปเอาไปเด็กมาเดี๋ยวสิเอาใหม้มาถึงสบ,บเดี๋ยวปิงป้งปิงป้งปิ้งอันนั้นกินก่อนแล้วจังมาใส่ปลาเด็ดเาต้องให้เนี่ยไหมลูก FC ตุตกใจก่งามคือเกาทเลยงามคือเกาหั่น,ล,นละเข้มแล้ว nào, rén rén này, từ mà kìm, cái này, xài cặp bây giờ nhông thèm coi nè, nhông mือ với coi của bảo bảo đó, Joy, bố à? ก๋วยนะอืมแล้วก็แซ่คืออันท็่เขาขายมาใส่แบบเอาให้เองแล้วก็ต้องกินนาะ บางเออดูเลยนี่สุก็ทำแบบไม่แกนสุกแล้วอ่ะจุ่มจุ่เลยจุ่มเลยอนี่คือตู้นนยเลยแต่เย็นมีน่อยเดียวคือคือแตบ่าแบบมันโบเซฟคือเราอะนะเขาจะ

มูปิ้งมันติดนี่ลูกเอาเอาเอาใส่อันนีน้อันไงจ้างมันทีแล้วมันกดเองหรอเป่เออเดี๋ยวมันมีอันขดขึ้นเออกดมันถักขดยังไงดูสิน่ากินไหมนี่อันนี้คืออะฮา่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ ก็เด็กส์แซบป่ะไม่กินเจมันเจมันก็ปิดแบบนี้ดิอันนี้มันจะส์อะไรซักอย่างหนึ่งเห็นหน้าตาไม่คิดทอดตู้นเลยเออหมเอา่าข้มาฟังมมสุกันอมเแซบ่แซบปนเด็กเลย มันเหรอจะอันท้าไปแดกกว่าเพราะแม่หรอแม่แม่แม่เขาตัวเองนะเพระาะเขาจะทาตัวอุ้ยคง,งเขาจะทา <laughs> มันสุกแล้วอันอน้อยแล้วเขาจะมากินให้เปิ <laughs> ดปักเ,เขาใส่ธรรมดา

อ๋อหรอหอนจอยบึ้งมันเลยชุกอะไรดังดูนะผ่านนี่ยกอืออือันนี้เป็นอลาเซียดูนี่นะมันก็เป็นอลาเซียดูแต่รสชาติมันกะอืมกะพอกินได้เนะแล้วทางนอกมันจะกรอบๆแบบคือเขาโคบนะ ในหลงกัดยิ่เลยเนาะไข่ดิบบอไขดิบกินเนอ,นนอนจเอวะนี่ต้อก,กินอัน,นี้คอตอนนี้เขาก็ได้แบบว่าอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็กินเรียบร้อยแล้วเนาะจะเกี่ยมเขาจะเกี่ยมสิแบบไปไหว้พระแล้วสดนอน ส่วนมลก่อนนอนบายผ่ากอน,นอนอนเนาะคือเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองน,น่าขอะแบบอ่านนำแล้วกันจะประมาณนี้นะทุกคนอริสาสาวน้อยเว็กจันนี้นทุกคน <สา S 1> บ๊ายบาย